สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการเล่นหุ้นตัวไหนดีประจำวันที่หนึ่งมีนาคมครับไปจนถึงวันที่ห้ามีนาคม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างโดยที่เดี๋ยวผมจะอัปเดตเซ็ตห้าสิบให้ดูเซ็ตห้าสิบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่าเป็นขาลงทั้ง ทั้งหมดเลย มีน้อยมากที่กลายเป็นขาขึ้น มาดูนะฮะว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเราไล่ไปดูทีละตัวนะครับ ตัวแรกนะฮะ Advance Advance หลุดแนวรับเห็นไหมหลุดแนวรับยังคงเป็นทิศทางของขาลงอยู่นะครับจะไปใกล้แนวรับถัดไปแล้วนะที่หนึ่งห้าหกศูนย์อันนี้น่าสนใจนะฮะ นะเนี่ยอันนี้คือแนวรับเดิม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปใกล้ๆโซนเนี้ยมันจะเป็นจุดที่สามารถทำกำไรในระยะสั้นได้ อ่าต้องรอรอติดตามนะฮะอันนี้อันนี้เฝ้าระวังไว้เลยนะครับ ตัวถัดมา เอ โอ ที ชุดนี้ไม่กลับตัวครับ ไม่กลับตัวแน่นอนฮะ นะ แถมเด้งขึ้นมานี่เจอกดไว้อีกครับ ก็เดี๋ยวรอดูการทำโลรอบนี้นะฮะว่าจะทำได้ถึงไหนแต่ถ้าเกิด มีแท่งเขียวโผล่ขึ้นมาตรงนี้แล้วแล้วก็อันนี้จะกลายเป็นจุดกลับตัวทันทีนะ เตรียมขึ้นไปเทสที่ หกสิบเก้าทันทีนะครับรอดูฮะว่ามันจะสุดสุดไฮตรงนี้แล้วไปโลใหม่หรือว่าจะสร้างไฮต่อนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ชุดนี้ยังไม่ได้กลับตัวนะฮะเนี่ยยังไม่ได้กลับตัวต้องรอดูว่าเขาจะ test high ที่เหนือ ห้าจุดหนึ่งห้า หรือเปล่า นะฮะถ้าเหนือก็เป็นจุดกลับตัวเรียบร้อยครับแต่แท่งนี้โอ้โหสวยนะ แท่งเขียวสวยแดงสวนเฉย นะครับอ่าไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะอ่ะลุ้นกันต่อไป นะ บี เอ เอ็ม นะครับหลายคนถามกันเข้ามาตรงนี้ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับกรอบล่างคือ ยี่สิบจุดห้า ครับกรอบบนคือ ยี่สิบสามจุดสี่ ครับผม บี บี แอล ชุดนี้อ่ะบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าจะกลับตัวห้ามต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งสอง นะเลขนี้นะฮะห้ามห้ามต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งสองถ้าจะพักแค่นี้และดีด ก็ต้องดีดให้สูงกว่า หนึ่งสามศูนย์ ถึงจะไปต่อนะครับแต่ถ้าไม่ทะลุข้างล่างก็ไม่ไปมันก็จะไซด์เวย์กันอยู่แถวเนี้ย นะกรอบก็หนึ่งหนึ่งสองถึงหนึ่งสามศูนย์นะครับ บี ดี เอ็ม เอส ยังคงลงต่อนะฮะ นะเชียร์นะฮะเชียร์เชียร์เชียร์ให้หลุดนะ คิดว่าน่าจะหลุดแหละสัปดาห์นี้ สิบเก้าจุดแปด น่าจะหลุดนะฮะ แนวรับถัดไปคือ สิบแปดจุดแปด เลยนะครับ อ่ะ ยังไม่มีจุดให้เข้าเนาะนะฮะ บี อี เอ็ม อ่ะหลุดเรียบร้อยนะหลุดหลุดไหมหลุดไหม เจ็ดจุดเก้า หลุดนะฮะหลุดเรียบร้อยครับนะลงไปรอนู่นแหละ นะให้ให้เห็นสักเลขหกนั่นแหละผมว่า นะ พอชุดทำขึ้นมานะครับลงพักดีดขึ้นไม่ทำ new high ก็มักจะเจอ new low นะฮะ ก็อ่าผมว่าอาจจะเห็นเลขหกนะฮะสำหรับ บี อี เอ็ม บี กิม ชุดนี้ ด้านบนทำไฮไว้ที่ห้าสิบหกนะครับ กรอบมันจ่อทะลุไหม จ่อทะลุนะฮะแนวรับสี่สิบเจ็ดผมคิดว่าเดี๋ยวก็เจอฮะ นะสี่สิบเจ็ด ถ้ารับไม่อยู่ก็หลุดเลยนะครับแนวรับถัดไปจะกลายเป็นสี่สิบสามทันทีนะครับ บี เอช อ่ะชุดนี้ยังเป็นไซด์เวย์รออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับ ก็ไม่ได้เสียทรงครับยังเป็นการเก็บของนะฮะผ่านนะครับ บี เจ ซี เอออันนี้สวย นะอันนี้สวย ชุดนี้สามสิบห้าแนวต้านเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วก็สามสิบเก้า มองไว้สองแนวนะครับ บี ที เอส ชุดนี้มองแนวรับครับเก้าบาท ยังไม่มีการกลับตัวเลยนะฮะชุดนี้ยังไม่สวยเลยนะครับ มองรับดีกว่านะครับแถวแถวเก้าบาท ซี บี จี ชุดนี้ โลที่เดิมไหม ไม่สูงกว่าเดิมอ่ะ สูง สูงกว่าเดิมนะฮะ อ่าไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับนะ เขาต้องทำไฮให้สูงกว่าหนึ่งสี่หกถึงจะเป็นจุดกลับตัวในกรอบนี้ ในกรอบนี้ทั้งหมด ถ้าทำไม่ได้ก็จะไซด์เวย์อย่างเงี้ยฮะข้างล่างหนึ่งสามหนึ่งข้างบนหนึ่งห้าสองครับผม คอมเซเว่นโอ้โหเขาทำอะไรวะเนี่ย ตรงนี้เป็น master bar มั้งยังไม่รู้นะฮะเพราะว่ามันมีแท่งลูกแท่งเดียวตรงนี้นะฮะอ่าข้างล่าง สี่สิบเจ็ดจุดห้า ข้างบนห้าสิบแปดเป็นแนวรับแนวต้านได้ จะดูว่ามันแข็งแรงหรือเปล่าต้องดูสัปดาห์นี้ถ้ายังคงวิ่งอยู่ในกรอบนี้แปลว่าแนวรับแนวต้านตรงนี้ใช้ได้นะครับ ถัดมาคือ ซี พี โอ นะฮะวิ่งขึ้นบาทหนึ่งนิดร้องกันทั้งอำเภอนะ ถูกไหม ซี พี โอ ชุดนี้ก็สวยอยู่นะฮะนะชุดเนี้ยขึ้นพักทะลุเนี่ยชุดนี้สวยแต่ขึ้นมาปุ๊บโอ้โห แดงแดงลงมาใส่เนี่ย dark cloud cover นะครับเป็นสัญญาณ bearish นะซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสัญญาณตรงนี้ก็แนวรับ ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้าครับ มองแนวรับเลยนะฮะ ตัวถัดมาครับ ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ นี่ก็ เป็นเจ้าแห่ง sideway นะฮะใครที่ตาม ซี พี เอฟ มานานๆน่าจะเข้าใจนิสัยของ ซี พี เอฟ อย่างดี คือกำไรใหม่กำไรกูก็จะอยู่แถวนี้ นะ โควิดมากูจะขายของดีขึ้นกูก็จะอยู่แถวนี้มีอะไรไหมประมาณนั้นนะฮะเอาเลยครับลูกพี่นะฮะแนวรับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทครับโดยที่แนวต้านอยู่ที่สาม สิบจุดห้า ซี พี เอ็น ครับ เตรียมจ่อทะลุฮะ ชุดนี้ยังเฉยๆนะ ยังเป็น sideway เตรียม up นะฮะ ฐานเหมือนจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วย เห็นไหม กรอบแคบลงเรื่อยๆ ถ้าหลุดกรอบสามเหลี่ยมขึ้นบนจะขึ้นแรงนะครับ ก็รอติดตามดูนะฮะ กรอบบนคือ ห้าสิบสี่ บาท ซี อาร์ ซี โอเค อ่ะ ชุดนี้ low ยกขึ้น high ไม่ไปไหนครับ ก็ยังคงอยู่ที่เดิมครับ รอดูแนวต้านดีกว่าครับ ที่ สามสิบห้าจุดสองห้า ถ้าทะลุค่อยว่ากัน นะฮะ เดลต้าทำ โอ้โห low แล้วเห็นไหม หลุดเลี่ยงเนี่ย สาม สามแปดหนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วบอกว่ามันจะต้องหลุดเท่าไหร่ สามเก้าหก หลุดแล้วนะฮะ นะ หลุดแล้วลงต่อครับ นะ มัน มันไม่หลุดแค่ไม่กี่บาทหรอก <laughs> มันไม่หลุดแค่ไม่กี่บาทหรอก อันนี้มันแค่ อ่า เกรงใจแนว แนวรับเดิมเฉยๆ ผมว่าเดี๋ยวก็จะหลุดลงนะครับ อ่ะ สำหรับเดลต้าก็รอดูดีๆ ใครมีก็ระวังนะฮะ ระวังตัวนะ เพราะว่าแนวรับมันเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย สามเก้าหก นะฮะ หลุดแล้วหลุดเลย ดี แท็ก จะงัดได้ไหมเนี่ย จะงัดไหม ที่เห็นว่ามันงัดขึ้นมานะฮะ เพราะว่าไอแนวรับมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม แนวรับเดิม สามสิบจุดสี่ มันอยู่ตรงนี้ มันก็เลยมีการเด้งงัด แต่ไม่ได้มองว่าเป็นการกลับตัว นะ ไม่ได้มีสัญญาณ ไม่ได้มี Morning Star หรือว่า Price Action อะไรอยู่ตรงนี้เลย ที่จะบอกว่ามันคือการกลับตัว เพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีครับ เข้ามา ดี ดับเบิลยู Call สั้นๆ อาจจะ อาจจะได้ นะ แต่ถ้าเกิดจะเล่นกันเป็นเทรนเนี่ยคงไม่ไหว นะครับ ก็ดูด้วยนะฮะ นี่มองรับและมีโอกาสที่จะลงไปเจอแนวรับเดิมอีกนะฮะ ถัดมาคือ อี เอ อี เอ ยังคงวิ่งในกรอบเดิม หกสิบ ล่าง หกสิบเก้าจุดเก้าห้า ใช่ไหม เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ข้างบนครับผม เอ็กโก้ หลุดครับ แต่หลุดตรงนี้ ขอลบออกก่อน มีนัยยะที่น่าสนใจคือ หนึ่งหกหนึ่ง เลขตรงนี้อยู่ที่ไหน หนึ่งหกสาม หนึ่งหกหนึ่ง ถึง หนึ่งหกสาม โซนประมาณนี้ เดี๋ยวมาเจอแนวรับมันจะมีการเด้งให้เห็นนะฮะ อ่า รอดู แต่ว่ามันจะเป็นการเด้งเพื่อหนีตายเท่านั้น ก็ อาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายนะฮะ ที่อาจจะให้ขายของออกมา งบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้วยนะครับ อ่ะ ลองดูนะฮะ global global ชุดนี้ เริ่มกลับมาดีครับนะ ขึ้นพักทะลุเรียบร้อย ชุดนี้สวยนะครับ ทำไฮใหม่ที่ ยี่สิบจุดเก้า รอบนี้ ออทำไฮไหม ออทำไฮครับผม นะ ยี่สิบจุดเก้า เป็น ออทำไฮ น่าจะขึ้นได้ต่อ นะครับ แต่อาจจะมีการแบบพักๆอยู่ในโซนเนี้ย เนี่ย เนี่ย อ่า สองจุด อ่า ยี่สิบจุดสี่ จนไปถึง ยี่สิบเอ็ด บาท น่าจะยื้อกันอยู่แถวนี้ก่อนที่จะขึ้นได้ต่อนะครับ จี พี เอส ซี ชุดนี้ อ่าลงเด้งแล้วก็ทะลุลงนะฮะหาแนวรับไว้เลยครับมีแนวรับอยู่สองแนวครับก็คือ เจ็ดสิบสองจุดสี่ แล้วก็ หกสิบเจ็ดจุดสอง ครับ ให้ไว้สองแนว น่าจะถึง <laughs> ก็รอดูแล้วกันนะฮะใครที่ชอบสายย่อใครที่รอเก็บของก็เป็นโอกาสดีแล้วนะครับ กราฟ กราฟก็เป็นกรอบ sideway เหมือนกันนะครับกรอบล่างมองล่างไว้ก่อนนะฮะ สามสิบสองจุดสองห้า ครับ ถ้าทะลุลงนี้ยาวเลยนะฮะอาจจะเจอเลขสองครับ ยี่สิบกว่าๆถัดมาครับโฮมโปรครับ โอ้โหไม่ค่อยสวยเลยนะฮะ ทำไมไม่สู้เขาไม่ไม่สู้ดูโฮมไม่สู้ global เลย โฮมโปรเป็น sideway down นะครับเตรียมปะทะแนวรับที่ สิบสองจุดเจ็ด นะผมคิดว่าถึงแน่ๆฮะและมีโอกาสหลุดด้วยก็ระมัดระวังนะครับใครที่มี อินทัช ยังคงเป็นในกรอบ sideway อยู่นะครับนี่ตีไว้งี้เลยนะฮะ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า จนถึง ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ครับผม ไอ วี แอล ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับตรงนี้ไม่ใช่เป็นการเด้งเพื่อไปต่อด้วยนะฮะเป็นการวิ่งอยู่ในกรอบเล็กๆนะครับ ข้างล่างคือ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ในขณะที่ข้างบนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ KBank KBank นี่สวยหลังจากที่มีการประกาศงบออกมานะฮะ ขึ้นมาชุดนี้เป็นการพักตัวเฉยๆนะฮะมุมมองผมคือว่ามันเป็นการพักตัวเพราะว่าเราตีในอดีตไว้เห็นไหมนี่เราตีในอดีตเอาไว้แล้วมันถึงแนวต้านในอดีตมันก็เลยมีการลงมาพักตัวตามแนวที่ตีเอาไว้เฉยๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรแนวโน้มมองว่ายังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างสูงอันนี้มองขึ้นมากกว่าที่จะมองลงนะครับ เค ที บี เค ที บี ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะสัปดาห์นี้มีแต่ sideway นะเท่าที่ดูแต่ก็ยังดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า จนถึง สิบสาม บาท นะ เค ที ซี อ่าตัวนี้ก็ระวังนะครับใครที่มีของอาจจะทะลุหกสิบสองบาทลงมาถ้าทะลุตรงนี้ใครมีก็ต้องคัด take profit อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แอล เอช แอล เอช ก็ไม่ได้มองสวยเลยนะฮะ เตรียมทะลุลงมานะฮะ เจ็ดจุดเจ็ด นะ ยังไม่มีจุดใดแสดงถึงการที่จะเด้งเลยนะครับแล้วปริมาณการซื้อขายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หนาแน่นด้วยนะดูจากทรงลักษณะของแท่งเทียนนะครับ มิ้น มิ้นยังเชิดเชิดหน้าชูตาได้ซึ่งเขาสวนกับงบการเงินที่ออกมานะ ถ้าดูงบของมิ้นนะฮะ จะเห็นว่ามัน <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะมันเละดีขึ้นมาหน่อยเองแต่ก็ยังเละเหมือนเดิมนะครับ ก็ นะเอาเหอะนะมามาแล้วก็ไปให้สุดนะฮะ stop loss อยู่ที่ยี่สิบแปดบาทนะถ้าโซนแนวรับก็ประมาณเนี้ยยี่สิบเก้าถึงสามสิบบาทนะครับ เอ็ม ที ซี ชุดนี้ยังคงเป็นกรอบ sideway อยู่กรอบล่างมองล่างเอาไว้ก่อนนะฮะหาแนวรับไว้ หกสิบสี่ บาท นะถ้าไปได้ราคาแถวแถวหกสิบสี่ บาทเนี่ยผมว่า อ่า อาร์ อาร์ คุ้ม นะครับคุ้มที่จะเสี่ยงอยู่แนวต้านหกสิบเก้าบาทครับผม โอ อาร์ มาใหม่ไม่ไปไหนเลยนะฮะ ขอดู time frame สิบห้า นาที มันเปิด gap ไว้ตรงนี้โอ้ไม่ลงมาปิด gap ด้วยนะฮะ gap gap ของเราให้ไว้ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ไม่ปิด ยังมีโอกาสที่จะไปต่ออะไรเนี่ย เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยแท่งนี้ หรือหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ฮึ น่าสนใจนะ นะราคานี้น่าสนใจนะ ไม่ได้ลงมาปิดแก็บด้วยอ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้มาเล่นกันในนาทีสุดท้ายเลยอ่ะ อ่ะ โอ เอส พี โอ้เหมือนจะหนีตาย เปลี่ยนเป็น time frame day เหมือนไอ้นี่เป็นเป็นการหนีตายขึ้นมาเจอแนว อ่าแนวรับที่กลายเป็นแนวต้านนะครับที่สามสิบสี่บาทแต่มองลงนะฮะนะไม่ได้มีการเด้งไม่ได้มีการกลับตัวใดๆนะครับเป็นเพียง rebound สั้นๆนะมองอย่างนี้นะครับปตท.เป็นขาลงหรือยังนะฮะหลายคนก็ถามเข้ามาชุดนี้นะฮะขึ้นพักทะลุเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัว stop loss ที่ สามสิบหกจุดเก้าห้า เป็นแนวรับไม่หลุดก็ยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะปตท.นี่ยังมองมองบวกนะครับ พี ที อี พี นะครับมองบวกเหมือนกันโดยที่จุด stop loss เอาไว้ต่ำๆหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยบาทถ้วนฮะ ถ้าไม่หลุดก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้ครับ พี ที จี ซี เหมือนกันนะฮะ เป็นแม่ลูกกันนะ พวกนี้เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ นะฮะ จุด stop loss นะฮะ แล้วโซนแนวรับก็ประมาณนี้แหละหกสิบจนถึงหกสิบสอง ลาด กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ อมองมองลบไว้ก่อนไหม เอางี้นะฮะแผนถ้าไม่หลุดตรงนี้ตรงนี้เอาเป็น stop loss ได้นะ สี่สิบแปดจุดห้า ถ้าไม่หลุด ยังคงวิ่งต่อได้และถ้าสามารถทำราคาเหนือ ห้าสิบสองจุดเจ็ด ได้อันนี้จะกลับคืนนะฮะจะขับกลับเป็นขาขึ้นได้นะครับ หุ้นสวัสด์หลังจากที่มีการประกาศงบออกมาซึ่งค่อนข้างใช้ได้อยู่นะงบก็ค่อนข้างดีวันนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยังไม่ไปไหน อ่าแท่งนี้นะฮะ piercing bullet นะครับซึ่งเป็นสัญญาณดีแต่สองแท่งต่อมา ทำไมมันไม่วิ่งวะอ่า piercing bullet ก็เป็นสัญญาณ bullet แบบอ่อนๆนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวรับได้นะ คือตรงนี้นะฐานแนวรับคือ หกสิบสองจุดสองห้า ใช้เป็นจุด stop loss จุดแนวรับจุด stop loss อันเดียวกันได้นะครับสมมติว่ารับหกสิบสามแล้วถ้าเกิดคัด หกสิบสองจุดสองห้า นี้ขาดทุนบาทเท่าไหร่ ไม่ถึงบาท ขาดทุน เจ็ดสิบห้า สตางค์ อันนี้คุ้มมากนะฮะกะถ้าสมมติว่าเราลุ้นในการดีดดีดขึ้นมาเนี่ย คือ อาร์ อาร์ จุดเนี้ย ค่อนข้างคุ้มน่าสนใจนะครับสำหรับสวัสดิ์ลองเอาไปดูนะฮะ C อ่า เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี งบไม่ค่อยเท่าไหร่ไหม งบ ทรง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 นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่แนวรับอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมก็มองว่าคุ้มนะ เพราะว่าแนวรับมัน เก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับ ใช่ไหม อ่า เก้าสิบเก้าจุดห้า ครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าราคาตอนนี้มัน หนึ่งร้อยสาม บาท มันใกล้มากอะ่ะ คือจุด stop loss ประมาณ สามบาทห้าสิบตังค์อ่ะ นะครับ อ่า อย่างเงี้ยคุ้ม ถัดมาครับ เอส ซี ซี หลุดแนวรับนะ หลุดแนวรับอย่างนี้ผมปล่อยเลยนะ นะ เราก็รอมันไปทำฐานใหม่ข้างล่างนะ ค่อยว่ากันนะครับ เอส ซี จี พี นะครับ แนวรับอยู่ที่ สี่สิบห้า ใช้เป็นจุด stop loss ด้วยก็ได้ ถ้าเกิดเขาหลุดลงมาก็คัดออกไป Tisco ว้าว แท่งนี้สวยจังเลยนะฮะ มาพร้อมกับ volume ถ้าเกิดแท่งนี้เป็นตัวเปิดเกมจริง มันจะไม่ไม่ลงมาปิด gap นะครับ เราสามารถใช้ตัว gap เนี้ยเป็น stop loss ได้คือ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า นะ สมมติว่าทุนเราอยู่ เก้าสิบห้า เนี่ย ถ้าหลุดมา เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า นี่ขาดทุน สามบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ไม่ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เออ โอกาสขาดทุนคือ สามเปอร์เซ็นต์แต่โอกาสกำไรแล้วถ้าเกิดมัน run gap นะ อันนี้จะน่าสนใจมากครับ อันนี้จะกลายเป็น breakaway gap ซึ่ง ถ้าเปิด gap อย่างเงี้ย โอกาสในการวิ่งแรงๆ ก็จะมีนะครับ ที เอ็ม บี ยังไม่ไปไหนเลยนะฮะ ยังคง sideway อยู่ในกรอบล่าง มองล่างนะฮะ บาทหนึ่ง แนวรับข้างบน หนึ่งจุดสองเจ็ด ครับ ที โอ เอ หลุดแนวรับเรียบร้อยฮะ หลุดเรียบร้อยครับนะ หลุดก็ปล่อยเขาหลุดไปครับ เดี๋ยวไปทำฐานตรงไหนค่อยว่ากัน ท็อปยังคงวิ่งได้อยู่นะครับ แนวอ่า stop loss นะฮะ ไว้ที่ ห้าสิบสาม บาท แนวรับก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด บาทนะครับ True True หลุดแนวรับไปแล้ว ค่อยว่ากันเนาะ ให้เขาทำฐานใหม่ ที ยู อ่า แนวรับที่ สิบสาม บาทนะครับ ตอนนี้ราคา สิบสี่ บาท ถ้าเกิดรับที่ สิบสี่ บาท หลุดลงมา สิบสาม บาทนี้ อ่า เราจะขาดทุนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้อยู่นะ นะ ลึกไหม แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้ว แล้วแต่นะฮะ แต่ภาพรวมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ วี จี ไอ นะ อยู่ในโซนแนวรับพอดี ถ้าตี ตี trend line นะฮะ ตรงนี้ หกจุดเจ็ด นี่คือแนวรับพอดีนะครับ มันจะทำสามเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ยเป็น symmetry triangle เลยนะ โอ้ถ้าทำได้นี่จะสวยมากฮะ เวลาทะลุกรอบก็จะวิ่งค่อนข้าง แรงเหมือนกัน ก็ต้องลองดูครับนะ volume ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ หายจนไม่รู้จะหายยังไงแล้วครับ อ่ะ ก็ใครที่ชอบก็ติดตามนะครับ ยังไม่มีจุด stop loss นะจะใช้ใช้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ หกจุดห้า เป็นจุด stop loss ก็ได้ หรือว่าถ้า ใจเย็นหน่อยก็ หกจุดสาม ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะ ก็อ่าเพื่อนๆใครมีคำถามอะไร ถามทิ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ตอบให้นะครับช่วงนี้ผมจะ วุ่นๆหน่อยนะ นะงานมันจะค่อนข้าง แน่นๆหน่อยก็ถ้า มาช้าเสียงหมดพลังอะไรไงผมขออภัยจริง นะครับ อ่า ถ้ามาชดเชยได้เดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าละกันสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ